เดี๋ยวเราอยากจะพาไปดูแล้วกันความสวยงามของวัด
ค่ะ
ไปวัดไปวาจะได้บุญกันครับ โอ้โห
โอ้โฮสวยมากเลยอะ
ได้เห็นหลายๆมุมนะน้องใบตองคุณชิสา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ที่นี่คือวัดป่าสว่างบุญฮะตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีตรงเนี้ยนะที่บริเวณวัดเนี่ยโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลประมาณสัก400ไร่ได้ครับ
ค่ะ
สิ่งที่โดดเด่นของวัดก็คือ มหาเจดีย์ที่นับรวมกันแล้วเนี่ยได้กว่า500ยอดเขาบอกนะว่ามีชื่อเต็มๆที่เขาเรียกว่าพระมหารัตนโลหะเจดีย์ศรีศาสนโพธิสัตว์สว่างบุญ
อืม
ยาวหน่อยนะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันมีทั้งหมดนะ9ชั้นและตั้งลดหลั่นกันลงมาสัก500องค์ตัวองค์เจดีย์ก็บอกเป็นปูนที่ปั้นที่สวยงามประณีตด้วยแล้วก็เคลือบด้วยสีทองอีกทั้งยังมีพระพุทธศรีไสยญาติหรือพระนอน
อืม
ความยาวประมาณสัก209เมตร
โอ้โฮ
พระนอนที่นี่ใหญ่มาก
ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ยังบอกนะฮะว่าเจดีย์ที่เนี่ยพระเจดีย์ที่นี่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุกว่า 84,000 องค์
โอ
อะไรจะเยอะขนาดนั้นน่ะแล้วมีพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหินปางปรินิพพานที่สร้างด้วยหินชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุด
้
อืม
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
หืม
มันไม่ใช่ง่ายนะสร้างด้วยหินแล้วเป็นหินชิ้นเดียวด้วยโอ้โห
ค่ะ เออ
แล้วเขาว่าใหญ่สุดในเมืองไทยด้วยอะเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินที่หนักสัก30
ค่ะ
ตัน
อือหือ
อืม
ถามว่าภาพนี้เราได้มาจากไหนข้อมูลเราได้มาจากไหน
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูต่อเลยครับใน TikTok ของคุณวัดไทย 99 ดูปั๊บคุณยกมือเลยสาธุ
ค่ะ เออ สาธุ
จะบอกว่าใน
99
TikTok ของท่านเนี้ยมีวัดสวยๆเยอะแล้วภาพที่เขาถ่ายเป็นภาพที่สวยมากด้วย
สวย
เหมือนมืออาชีพไปเลย
จริงดูสิโอ้โห
นะคะ นะเป็นภาพมุมสูงที่ถ่ายไม่ง่ายน่ะ
ครับ
นะคะมีเทคนิคดีๆงั้นก็ตามไปดูแล้วกันจะได้เห็นว่าในวัด
โอ้โฮสวยมาก
ในเมืองไทยมีมากมายเลยจริงนะคะ
เนอะ